Core Competency ตัวที่ 2 มุ่งผลสัมฤทธิ์ วิสัยทัศน์ของธนาคารปีบัญชี 2563 เป็นธนาคารพัฒนาชนบทที่ยั่งยืน มุ่งสนับสนุนการพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในชนบท ประกอบด้วย 4 พันธกิจ และ 6 ยุทธศาสตร์ การขับเคลื่อนภารกิจปีบัญชี 2563 หรือ Bank Agenda 2563 ฟื้นฟูลูกค้า ค้นหา New Gen เน้นธุรกิจชุมชน พัฒนาคน พัฒนางาน Core Competency ตัวที่ 2 มุ่งผลสัมฤทธิ์ Achievement Motivation การมุ่งผลสัมฤทธิ์ Achievement Motivation ความรับผิดชอบต่องานที่ได้รับมอบหมายด้วยความตั้งใจ ขยันหมั่นเพียร และมุ่งมั่นในการปฏิบัติงานให้ได้ผลงานตามเป้าหมาย และมาตรฐานที่กำหนด และหรือเกินมาตรฐานที่เป็นอยู่ด้วยความมั่นใจ มีความรับผิดชอบต่อผลงานในอนาคต มีความรู้ความสามารถในการดำเนินงานนั้นๆ โดยมุ่งเน้นปฏิบัติงานด้วยทัศนคติที่ดี ด้วยความขยันอดทน ไม่ย่อท้อต่อความยากลำบาก สามารถปรับตัวเมื่อมีการเปลี่ยนแปลง เพื่อยังคงมุ่งผลสัมฤทธิ์ที่ตั้งไว้ รวมถึงความมุ่งมั่นในการปรับปรุงพัฒนาผลงานและกระบวนการปฏิบัติงานให้มีคุณภาพและประสิทธิภาพสูงสุดด้วยทรัพยากรที่จำกัด นี่ก็คือความหมายของการมุ่งผลสัมฤทธิ์ของธนาคาร ถ้าเราสรุป wording สั้นๆของการมุ่งผลสัมฤทธิ์แล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้คือ ต้องมีความรับผิดชอบ ได้ผลงานตามเป้าหมาย ไม่ย่อท้อต่อความยากลำบาก แล้วก็ปรับปรุงพัฒนาผลงานอย่างสม่ำเสมอนั่นเองนะครับ นี่คือการมุ่งผลสัมฤทธิ์ของงานธนาคาร ต่อไปครับ พฤติกรรมที่พึงประสงค์ของระดับ 8 และก็ระดับ 9 นะครับ แต่เรื่องของพฤติกรรมก่อนก็คือ สามารถกำหนดเป้าหมายกำหนดมาตรฐาน เพื่อได้ผลงานที่ดี คิดหาวิธีการใหม่ๆ แล้วก็หมั่นติดตามประเมินผลงาน ซึ่งสิ่งที่ธนาคารพึงประสงค์กับพฤติกรรมก็คือเรื่องของแสวงหาวิธีการใหม่ๆ เพื่อลดขั้นตอนการทำงานให้สำเร็จในเวลาอันรวดเร็วนะครับ ก็คืออาจจะคิดหาวิธีการทำงานใหม่ๆนั่นเอง แต่สิ่งที่ธนาคารให้พนักงานหลีกเลี่ยงหรือไม่พึงปรารถนาเลยก็คือเรื่องของ การทำงานเน้นแค่เสร็จโดยไม่คำนึงถึงคุณภาพของงาน นะครับ ถ้ายกตัวอย่างก็คือเรื่องของ เช่น ลูกค้า มาแออัดในการทำงานที่สาขาหรือมา แออัด ช่วงถอนเงินโควิดจำนวนเยอะๆนะครับมุ่งผลสัมฤทธิ์คืออะไรครับให้บริการให้ไว ให้ลูกค้าสามารถบริการได้จำนวนมากขึ้น ระดับ8ระดับ9ก็ต้องคิดครับคิดถึงกระบวนการว่า จะทำอย่างไรให้เกิดการบริการที่เร็วที่สุด ในจำนวนที่พนักงานมีเท่าเดิม นะครับอาจจะเรื่องของการจัด ระเบียบคิวใหม่ หรือสิ่งที่เราใช้กันบ่อยๆก็คือเรื่องของ การใส่ตะกร้า นั่นเองนะครับนี่คือการมุ่งผลสัมฤทธิ์ ส่วนพฤติกรรมระดับ10ที่ธนาคาร ต้องการก็คือเรื่องของ การปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงระบบให้มีคุณภาพ แล้วก็ปรับปรุงการปฏิบัติงานอย่างเป็นรูปธรรม นะครับให้ได้ตามเป้าหมาย นี่คือการมุ่งผลสัมฤทธิ์ของระดับ10พฤติกรรมที่ธนาคารต้องการ สิ่งที่พึงประสงค์ก็คือเรื่องของ เสนอแนะวิธีการแบ่งงานและติดตามงานภายในกลุ่มงานของตนให้ดียิ่งขึ้น แต่สิ่งที่ธนาคารบอกว่าให้คุณหลีกเลี่ยงเลยนะครับก็คือ การปฏิบัติงานของตนเอง ให้มีคุณภาพแต่ไม่ได้มองภาพรวมการทำงานของทีมงาน นะครับก็คือมุ่งเน้นแต่ทีมงานเป็นอย่างไรอันนี้ไม่ได้สนใจอันนี้ธนาคารบอกให้หลีกเลี่ยง ยกตัวอย่าง พฤติกรรมนี้ของระดับ10ก็ต่อยอดมาจาก คำถามเมื่อกี้ก็คือเมื่อลูกค้ามาถอนเงินช่วง โควิดเยอะๆนะครับคือที่ได้รับเงิน 5,000 บาทกันเนี่ยนะครับ คนที่จะเป็นเบอร์10นะครับก็จะต้องคิดมุ่งผลสัมฤทธิ์ต่อจากระดับ8ระดับ9การบริการให้ไว การบริการให้รวดเร็ว การถ่ายเทลูกค้า เพื่อ ให้เสร็จ นะครับก็ต้องคิดถึงกระบวนการ อาจจะวางแผน โดยมีการจัดงานในสาขา เช่น แบ่งคนไปรับลูกค้าหน้าสาขา วางแผนใส่ตะกร้า วางแผน ในการถอนเงิน อันนี้เป็นเรื่องของระบบทีม ที่ทำงานเพื่อมุ่งผลสัมฤทธิ์ให้เกิดขึ้น ในการระบายลูกค้านั่นเอง มาดูเรื่องของการเปรียบเทียบการมุ่งผลสัมฤทธิ์ของแต่ละระดับกันนะครับ ถึงความคาดหมายของธนาคารที่มีแต่ละระดับนะครับ ถ้าระดับ C4 ถึง C7 นะครับธนาคารมองว่า สามารถแสดงความพร้อม ทำงานของตนให้ดี ก็คือต้องเตรียมพร้อมทำงานนั่นแหละครับเตรียมพร้อมปฏิบัติ เช่นถ้าเป็นการเงิน อุปกรณ์ต้องพร้อม แบบพิมพ์ต้องพร้อมเครื่องคอมพิวเตอร์ต้องพร้อม นี่คือ เรื่องของพร้อมในการทำงานนั่นเอง นะครับ แต่เมื่อขยับมาเป็นหัวหน้างานแล้วอย่างระดับ C8 และ C9 ธนาคารก็คาดหวังว่า จะไม่ใช่ผู้ปฏิบัติแล้วนะครับจะเป็นสามารถสร้างเกณฑ์วัด มาตรฐานตนเองได้ เช่น ถอนเงิน ใช้เวลากี่นาที ฝากเงิน ใช้เวลาเท่าไหร่ เปิดบัญชีใหม่ กำหนดเวลาเท่าไหร่ นี่คือสามารถสร้างเกณฑ์วัดสร้างมาตรฐานของตนเองได้ จ่ายสินเชื่อ ใช้ระยะเวลากี่วันในการจ่ายสินเชื่อ ใช้ระยะเวลากี่วันในการวิเคราะห์สินเชื่อ ใช้ระยะเวลากี่วันในการ ส่งไปอนุมัตินะครับนี่คือสามารถสร้างเกณฑ์วัดและมาตรฐานได้ และถ้าขยับมาเป็นระดับ10นะครับถ้าเป็นระดับผู้จัดการสาขา ระดับ10นะครับการมุ่งผลสัมฤทธิ์ก็จะเน้นการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงวิธีการทำงาน เห็นไหมครับระดับ10จะ มองภาพรวมของสาขาแล้ว นะครับว่า ถ้ามีงานอย่างนี้มา จะทำอย่างไรจะเอาวิธีการใหม่ๆมาใช้อย่างไร เพื่อให้การทำงานไวขึ้นเร็วขึ้น นะครับอย่าลืมนะครับทุกวันนี้โลกเปลี่ยนแปลงทุกวัน ธนาคารอยู่ภายใต้ การเปลี่ยนแปลงของโลกใบนี้เหมือนกัน เพราะนั้นระดับ10จะต้องเน้นปรับปรุงการทำงานไปเรื่อยๆนะครับให้ทีมงานนำไปปฏิบัตินั่นเอง ยกตัวอย่างนะครับ ลูกค้ามาขอสินเชื่อ ในช่วงโควิด นะครับหรืออาจจะเป็นการขอสินเชื่อ 10,000 บาทเนี่ยนะครับ ระดับ 4 ถึง 7 ก็จะต้อง รับลูกค้าทำงานให้ไวให้พร้อม มีความรู้ ในการออกไปปฏิบัติงาน ทั้งเอกสารทั้งเครื่องมือ นี่คือเตรียมพร้อมปฏิบัติงาน นะครับ คราวนี้ ก็จะข้ามมาที่เบอร์ 10 เบอร์ 10 ก็จะเน้นปรับปรุงเปลี่ยนแปลง มองภาพรวมแล้วก็ให้สินเชื่อ ออกไปปฏิบัติงาน นอกพื้นที่ เพื่อลดความแออัดของลูกค้า เพื่อลดการเดินทางของลูกค้า สร้างวิธีการทำงานใหม่ๆอาจจะนัด ที่บ้าน ในช่วงที่มีการระบาดเยอะๆหรือจะนัดเป็นกลุ่ม เล็กๆ เพื่อให้การทำงานไวขึ้น นี่คือการเน้นการเปลี่ยนแปลงการทำงาน นะครับ C8 C9 รับนโยบายมาปฏิบัติแล้วก็กำหนดมาตรฐานครับว่าการออกไป นะครับ ออกไปทำสัญญาให้ลูกค้าถึงบ้านเนี่ยวันหนึ่งต้องได้กี่ราย และกี่วันต้องสามารถจ่ายเงินให้ลูกค้าได้ หรือให้ลูกค้าทราบผลได้ นะครับ C8 C9 ต้องสามารถสร้างเกณฑ์วัดหรือมาตรฐานของตนเองได้ นี่ก็คือเรื่องของการมุ่งผลสัมฤทธิ์ นะครับ ยกตัวอย่างนะครับข้อสอบการมุ่งผลสัมฤทธิ์ เรียงระดับเหมือนกันครับระดับ1ถึงระดับ5กไก่ วางแผนติดตามงานอย่างต่อเนื่อง ขอไข่ ทำงานตามวิธีการหรือแนวคิดเดิมๆที่เคยปฏิบัติ คอควาย นำแนวคิดและวิธีการใหม่ๆมาใช้ในการปรับปรุงงานได้สำเร็จ งองูเต็มใจอาสาในการทำงานที่นอกเหนือจากงานประจำของตน และจอจาน พยายามเรียนรู้ขั้นตอนทำงานต่างๆด้วยตนเอง นะครับอย่างที่บอกครับเวลาข้อสอบจริงๆเราจะมีเวลาจำกัด เราจะต้องหาข้อที่ดีที่สุด และข้อที่ ไม่ดีที่สุดก่อนนะครับ เฉลยนะครับ เลือก ข้อ1ลำดับที่ดีที่สุดก่อนเลยนะครับ ก็คือคอควาย นำแนวคิดและวิธีการใหม่ๆมาใช้ในการปรับปรุงงานได้สำเร็จ นะครับอย่างที่อธิบายไปข้างต้นแล้วนะครับจะต้องสามารถนำแนวคิดและวิธีการใหม่ๆมาใช้อันนี้ก็ตรงประเด็นเลยครับก็จะเป็นข้อ1นะครับ ต่อไปครับไปหาข้อที่ น้อยที่สุดเลยนะครับ ก็จะข้ามก็จะได้คำตอบเป็นข้อ5ทำงานตามวิธีการหรือแนวคิดเดิมๆที่เคยปฏิบัติ ซึ่งจะตรงข้ามกับข้อ1เลยอันนี้ข้อ1แนะนำวิธีการใหม่ๆแต่ข้อ5นี้แนวทางเดิมๆ เพราะนั้นก็จะสุดกู่เลยครับเราก็จะได้คำตอบมาแล้ว2ข้อเห็นไหมครับข้อ คอควายดีที่สุดขอไข่ ดีน้อยที่สุด นะครับคราวนี้เราก็จะมาหาข้อกลางๆแล้วนะครับคำตอบก็เรียงมาดังนี้นะครับ รองลงมาก็คือกอไก่ วางแผนติดตามงานอย่างต่อเนื่อง นี่การ ควบคุมดูแลแล้วนะครับ ต่อไปครับ ตัวที่3ที่เลือกนะครับก็คือ งองู เต็มใจอาสาในการทำงานที่นอกเหนือจากการทำงานประจำนะครับ คราวนี้ทำไมมาเป็น ตัวเลือก ที่มันน้อยนะครับ เพราะเต็มใจอาสาในการทำงานอย่างที่บอกครับ เราเป็นหัวหน้างานแล้วนะครับเราไม่ได้ทำนะครับเราควบคุมกำกับการทำงาน นะครับ ตัวรองสุดท้ายครับก็คือจอจาน พยายามเรียนรู้ขั้นตอนการทำงานต่างๆด้วยตนเอง พยายามเรียนรู้ขั้นตอนการทำงานต่างๆด้วยตนเอง ก็คล้ายๆข้อ งองูเมื่อกี้นะครับ เรียนรู้ขั้นตอนการทำงานต่างๆด้วยตนเองอย่างที่บอกครับเราไม่ใช่ผู้ปฏิบัติ เราเป็นหัวหน้างานเบื้องต้นเป็นผู้ควบคุมการปฏิบัติงาน ข้อนี้ก็เลย ลองลงมานั่นเอง นะครับ เฉลยเรียงระดับอย่างนี้นะครับ คอควาย กอไก่ งองู จอจานและก็ขอไข่ ตามเฉลยครับ ยกตัวอย่างข้อสอบอีกหนึ่งข้อครับของมุ่งผลสัมฤทธิ์ กอไก่ ชอบทำงานอย่างรวดเร็วเพื่อแข่งกับเวลา ขอไข่ ชอบเป็นคนเริ่มทำสิ่งใดเป็นคนแรก คอควาย ชอบศึกษาหาความรู้ใหม่ๆงองู เมื่อทำงานผิดพลาดท่านจะรีบแก้ไขทุกครั้ง และข้อสุดท้ายครับจอจาน เมื่อถึงเวลาพักเที่ยง ท่านมักจะพักผ่อนมากกว่าทำงานต่อให้เสร็จ ให้เรียงลำดับเหมือนกันครับลำดับที่1ถึงลำดับที่5เฉลยครับ ข้อที่ถูกต้องมากที่สุด นะครับก็จะเป็น คอควาย ลำดับที่1ครับ ชอบศึกษาหาความรู้ใหม่ๆ นะครับตามคำนิยามที่เรา ได้เคยสรุปมานะครับหาแนวทางการทำงานแบบใหม่ๆนะครับเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลง ข้อ1คอควายก็จะถูกต้องมากที่สุดนะครับ ข้ามไปหาข้อที่น้อยที่สุดเลยนะครับ เพื่อให้ไว ก็จะได้คำตอบเป็นข้อจอจาน เป็นลำดับที่5ครับ เมื่อถึงเวลาพักเที่ยงท่านมักจะพักผ่อนมากกว่าทำงานต่อให้เสร็จ การพักผ่อน นะครับก็ถ้าไม่คิดอะไรก็เหมือนว่าเราจะรีแลกซ์ผ่อนคลายถูกไหมครับแต่ถ้ามองในเรื่องผลสัมฤทธิ์แล้ว เขาบอกว่าพักผ่อนมากกว่าทำงานให้เสร็จ พักเที่ยงครับ ถ้าคนมีใจทำงานเนี่ยก็ เหมือน พักสักพักหนึ่งเสร็จแล้วทำธุระเสร็จแล้ว ไม่รอครบชั่วโมง ก็จะมาทำงานต่อให้เสร็จเลย นะครับอันนี้ข้อนี้ก็เลยจะกลายเป็น ข้อสุดท้ายไป นะครับ คราวนี้เรามาหาคำตอบตรงกลาง ก็จะได้เรียงระดับดังนี้นะครับ ข้อที่2ลองลงมาจากข้อที่1นะครับก็จะเป็นกอไก่ ชอบทำงานอย่างรวดเร็วเพื่อแข่งกับเวลา เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งครับ อันนี้เขาก็บอกว่า ชอบทำงาน ทำงานก็คือการปฏิบัติการปฏิบัติก็เป็นของเบอร์4-7นั่นเองอันนี้ก็จะลองลงมานะครับ ข้อต่อมาก็จะเป็นขอไข่ระดับที่3ชอบเป็นคนเริ่มทำสิ่งใดเป็นคนแรก เริ่มทำกับปฏิบัติก็อันเดียวกันครับ เพราะฉะนั้นเราเป็นหัวหน้างานเราก็จะแค่มอบนโยบาย แต่เราไม่ได้เป็นคนทำ อันนี้ก็จะเป็นลำดับถัดมานะครับให้เลือกเป็นลำดับกลางๆไว้นะครับ อันดับสุดท้ายนะครับสิ่งที่เราต้องเลือกเพื่อเรียงลำดับนะครับก็คือ ลำดับ ที่4งองู เมื่อทำงานผิดพลาดท่านจะรีบแก้ไขทุกครั้ง เห็นไหมครับทำงานอีกแล้ว เพราะอย่างที่บอกครับเราไม่ได้เป็นผู้ทำ เราเป็นผู้ควบคุม นะครับเพราะนั้น อันนี้ก็จะได้คำตอบมา แนวนี้เรียงระดับครับ ก็จะเป็น คอควายระดับที่1ต่อมาด้วยกอไก่ ขอไข่ งองู และจอจาน นะครับเน้นย้ำครับให้หาที่ดีที่สุดกับ ที่ดีน้อยที่สุด ส่วนตรงกลาง เดาใส่ไปเลยครับเพื่อไม่เสียเวลา